ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนคลับสุขุมสุขคนเนาะค่ะ
สวัสดีครับผู้บัตรสายจวดลำเพื่อน Official ครับ
ค่ะ
เมื่อนี้มากับแม่ครับ พอดีมาทำหน้าที่ถือกล่องให้คุณแม่สุภาพ
ค่ะ
พอดีมาทำบุญเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้มานำกัน
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายอ่าหลวงพ่อเพิ่นอ่าวัดกลางวัดชัยประสิทธิ์เนาะหลวงพ่อสาครทักชัยประสิทธิ์เพิ่นก็จัดงานปริวาสกรรม10มื้อเนาะ
สิบมือมือนี้เป็นมือท้าย
10 มื้อเพิ่นจัดทุกปีค่ะพี่น้อง จัดทุกปี แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย คือเพิ่นก็เสร็จพิธีไปแล้วแม่สุภาพก็มากับลูกกับเต้าก็มีหนุ่มโจผู้ใหญ่บ้านอ่า
ก็เราเป็นดี
หนุ่มเจดพรพิรดีแล้วก็
แต่มาครับ
ป้าตราป้าหน่อยมาร่วมเอ่อพี่น้องร่วมกัน มาเอาซองมาถวายหลวงพ่อค่ะพี่น้องเหมือนมือสุดท้ายเอ่อคุณแม่สุภาพก็เลยเอาซองมาถวายหลวงพ่อกราบนมัสการหลวงพ่อ
พอดีมานัสมานมัสการ
เพิ่นมาถวายเพิ่นมาถวายความอุปถัมภ์ทุกปีเอ่อคิดเป็นปัจจัยคิดเป็นเงินก็ก็จังปีที่ผ่านมาก็ก็เป็นหมื่นสองหมื่นปีนี้ก็เทิงไฟเทิง
เริ่มน้ำ
เอ่อเทิงน้ำเทิงไฟเทิงน้ำแข็งเทิงมาตักบาตรทำบุญร่วมแล้วก็ก็คือปีที่ผ่านมา นี่ก็คือคือความคุ้นเคยลึงแก่นความศรัทธาในพุทธศาสนา ด้วยคิดว่าส่วนหนึ่งก็เคยลึงแก่นกันมาทุกข์สุขกันมาอ่าผูกพันกันมาก็เลยเหมือนว่าเป็นเป็นญาติธรรมลึงแก่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณพ่อสงกรานต์ก็
เป็นลูกเป็นหลานหลวงพ่อนั่นล่ะ
รุ่นเล่าวข้าวเดียวกันรู้จักกันมาตั้งแต่โดนๆได้มาอยู่บ้านแพงก็คือย้อนว่า
ความหักความแห้ง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่วันตาพัฒนาลำเพิ่นแม่ไข่พ่อใหญ่โชค
ตั้งแต่ออนตาพัฒนาลำเพิ่น
ไม่ธรรมดานี่ว่าติ
แม่ไข่ก็อยู่นี่แหละผู้ลูกสาววันตาพัฒนาลำเพิ่น
นี่ครับ นี่ด
แม่ไข่
ิ
นี่ค่ะพี่น้อง
เอ้ามาพอกันพอดีเด้อนี่คุณแม่สุภาพกับคุณแม่
นางเอกตั้งแต่สมัยคาโตสิบบาทพะนะพี่น้อง
เอาเอาเอาเม็ด
อ
นางเอกสมัยเก่านางเอกเอาเอา
เอาเด็ก
าด
แมสออกได้แม่ให้เพิ่นเห็นหน้าเนี่ยจ้า
เอ อ
อันนี้เพิ่นก็นุ่งขาวห่มขาวสิเบิดแต่แล้ว
แล้วก็แล้วก็ออกจากอั่นปฏิบัติธรรมมื้อสุดท้าย
จ้า จ้าจ้า ปฏิบัติธรรมมือสุดท้ายค่ะ
ดีใจอยู่เพิ่นมาเยี่ยมมายามวัด
เพิ่น ค่ะ
เออ
เพิ่นก็เป็นอ่านางเอกเพิ่นก็เป็นรุ่นพี่เนาะค่ะ รุ่นพี่แม่ไข่แม่ไข่สวชาติบุญรินทร์อันนี้อ่ะอ่าลุงเป็นอ่ะแฟนของแม่ไข่สวชาติบุญรินทร์อันนี้อาจารย์โชคชัยบุญรินทร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ราชการบำนาญ
นานเกษียณสิบปีแล้วครับผ
เกษียณหลายปีแล้วค่ะมีแห้ง
ม เอาแล้ว
แสดงว่าพอหมอลำมือกันเนาะ
พอหมอลำบ่ธรรมดาแล้วตะกี้ไปตะกี้ไปล่ำใสเราก็นํไปสู่งานเด้ล่ะ
พอหมอลำ อันนี้พอหมอลำ
พอ
ครับ
ตะกี้ก็ได้
มาล่ำเห็นลูกหลานมาล่ำไห้ใส่เลยดิ
เอ้ยบ่ธรรมดาเลย
ให้แล้วซ้ำกันก็บรรยากาศเดี๋ยวนี้แหละให้อย่างเดียวเลย
เว้าเรื่องนั่นเว้าเรื่อง
ครับ
อดีตเนาะ
อดีต อดีต
เอาเมื่อกี้ว่านหน่อย
สมัยแต่เก่า
นั่น
คุยกันไห้ไหม
ดีใจหลายครับ
เรื่องไหนเนี่ยว่าเรื่องบุญนี่แล้วว่าเรื่อ นี่แหละเรื่องหมอลำ
ครับผม
สี่สิบห้าสิบปีขึ้นหลังผลเนาะ
ว่าอย่าเว้าดอกคันสิเว้ามาคักๆเรื่องอดีตเนี่ยตั้งแต่สีกปลาแดกให้กันกินพุ่นน่ะ
มา
นี่ยังไปกินน้ำกันเนาะ
สมัยสีกปลาแดกให้กัน
เดี๋ยวนี้สิเว้าความเก่าความหลังเนาะลูกหลานเว้าเว้าให้ลูกหลานได้เบิ่งอีกได้ได้ได้ยินอีกเที่ยนะคุณแม่
โอ้ยเนาะมันบ่บ่ธรรมดาสมัยแต่กี้คันเว้าแล้วมันน้ำตาสิไหลมันตื่นตันดัง
นี่ประวัติ อืม
ค่ะ
ห้าสิบกว่าปี
อันนี้เพิ่นเพิ่นเป็นนางเอก
เอ้ยเห็นบ่คุณลุง
แม่สุภาพกับมาล่ำน้ำเพิ่นนี่ล่ะค่ะอ่าหมอลำคณะอ่อนตาพัฒนาลำเพิ่นเพิ่นสิเป็นลูกสาวของอ่าพออ่อนตาพออ่อนตานี่เป็นพอเล่านี่สิเป็นหัวหน้าอ่อนตาพัฒนาลำเพิ่นผู้ก่อตั้งของอ่าแม่สุภาพนี่ล่ะ
อืม ครับ
แม่สุภาพเป็นสาวอายุสิบห้าสิบหกปีกะ คือมาอยู่น้ำเพิ่นมาเป็นอ่าหมอลำน้ำเพิ่นค่ะ
สาวสาวงามตัวนี้สาว
สาวงามสาวสาว
อืมโอ้จักไผเป็นไผแล้วแต่แต่สมัยเป็นสาวเนาะครับคุณป้า
นั่นล่ะกะมา กะมาอาศัยเพิ่นอาศัยผู้นี้อาศัยเอื้อยซ้ำมาเอื้อยแล้วเนาะเป็นเอื้อยเป็นอ้ายเป็นไส้เดี๋ยวนี้ก็เป็นป้าเป็นลุงคือว่าน้องนุ่งก็มาขอเพิ่งผ้าบารมีมาอยู่น้ำเพิ่นอ่าทีมงานสาวน้อยทีมงานสาวน้อยเป็นบันแพงเดี๋ยวนี้ก็บ่ธรรมดาตั้งแต่กี้เป็นออนตาพัฒนาเพิ่นงานเต็มเดือนคือกัน
คันบ่มี
คันบ่มี
อ่อนตาพัฒนาลำเพิ่น
แม่น
ก็คงสิบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในมือนี้แม่นบ่
คันบ่มีออนตาพัฒนาลำเพิ่นมื้อนั้นจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ก็สิบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็สิบ่มีฮอดผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้นะ
ก็มีก็สิบ่มีฮอดผู้ใหญ่บ้านสิบ่มีฮอดลุงอยู่พะนะ
หมดไปเลยสิ
เออ
จักสิไปไล่ตอบแทนพระคุณผู้ใดล่ะไหลมาไหลมาตั้งแต่อันเจ้าเมืองนี้ต้นกำเนิดเนาะถือว่ามา
อันนี้ต้นกำเนิด
แม่คู่แม่คู่ปลาไข่
กำเนิดพี่
นะครับแม่คู่สาว
ขอขอบคุณนะ
พออยู่นี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ของไอ้โจลุงโจอยู่นี่หลวงพ่อก็เป็นครูบาอาจารย์มาบวชที่นี่ไอ้โจลุงโจนั่น
เป็นระดับหัวหน้า
เว้า ความเก่าความหลัง คุณพ่ออ่าลุงโชคแล้วเล่าน้ำตาไหลเลยโจเห็นมัน
คันบอกเรื่องสิเราก็น้ำตาไหลเนี่ยเล่าน้ำตาที่มองบรรยากาศ
ว่ามันต้องไม่ใช่การน้ำตา
อ่า
เราไห้
อีหลีนี่ก็
ปลื้มเราตื่น
แต่ลูกหลานก็ยังตื่นตันนั่งหมายถึงว่ายัง
เราเขาดังเนาะตัวสิมาวัดนี่เนาะ
ธรรมดา
เอา
น้ำตา
หมายถึงว่าเคยมาพี่เอารุ่นตายมาจากคนเร็วเนาะ
เฮ้ยบ่แม่นธรรมดาค่ะพี่น้องตายมาหลายรุ่นแล้ว
ดูแลเขาดูแลดูแลหลายเติบอยู่แต่สมัยที่กินออนตา
นี่แหละคือว่าขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณพระลุงแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
โอ้ยสาธุคือกันเด้อลูกหลานก็ขอบคุณ
เว้ามองได้ไว้ติแม่นสิดังมันได้ก็บ่ลืมมันความเก่าความหลังจากต้นกำเนิด เป็นผู้ที่รำลึกถึง
บ่
ครูบาอาจารย์
บ่ลืมบ่ลืมค่ะบ่ลืม
รำลึกถึงวันตาพระท่านน้ำเพิ่นถึงผู้ก่อ
ค่ะ ได้เว้าตลอดไปไสก็เว้าตลอด
นั่นล่ะคือสิ่งที่ดี
ว่า สาวน้อยนี่เกิดจากหยังเกิดจากอ่อนตาพัฒนาลำเพิ่นตลอด
แล้วพ่อมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะลูกหลานบ่หลิมบ่ถิ่ม
ลูกเด้ลูกก็มีแต่ผู้เป็นตาฮักทุก
ตอนออก
หลานน้องบ่ถิ่ม
ตอน ตอนที่เปิดเปิดเวทีไอ้ตอนนั้นก็ตอนที่ออกฟ้อนเว้าถึงพ่อใหญ่วันตาเว้าถึงผู้นั้นผู้นี้เออเฮาก็ประทับใจเออเปิดฉากเปิดฟ้อน
มันเห็นแต่คนหนึ่งคิดว่าเออแม่เขาดังมาได้เขาก็ยังบ่ลืมเหมือน
สิเรื่องจังไดเนาะ
หลังเขาก็ยังบ่ลืม
มีวันนั้น
สิเรื่องจังไดบุญคุณผู้เพิ่นให้กำเนิดผู้เพิ่นให้น่ะ
ก็ติดตามมาได้ก็ย้อน
ให้สิ่งดีๆให้เฮาให้โด่งให้ดังมากกะย้อนอ่อนตาพัฒนาลำเพิ่น
ฟ้อนฟ้อนพี่ดีเฮาก็ต้องดีเนาะได้
เฮาก็เว้าความเก่าความหลังจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนาะค่ะพี่น้องเว้าไปเว้ามากกะพอพอลูกโศกแล้วน้ำตาไหลแล้วตื่นตันดัง
คันบ่เว้าจังซี่ ลูกหลานก็ก็สิบ่บางเที่ย
ครับโชคดีครับ
ก็สิบ่ฮู้เด้
ไปที่มาเนาะ
ครับ ลูกหลานก็ดนๆก็ได้ยินเที่ยหนึงส่วนสิได้เว้าได้ได้ยินได้ฟัง
มันมีโอกาสมาได้พอกันจังซี่
แต่ว่าบ้านสุเทียก็บ่ได้บ่ได้มีโอกาสสิเว้าอ่าจากอดีตจนถึงปัจจุบันโดนปานนี้เด้เนาะเฮาก็บอกของเขาแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสก็เว้าซื่อๆดอกเว้าให้พี่น้องเฮาได้รู้ได้ฟัง
ที่ไปที่มาของ
ที่มาที่ไปของ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก่อน
เพชรบ้านแพง
ก่อนสิมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
ก่อนสิมาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ตะกี้กะลูกหลานกะมาจากอ่อนตาพัฒนาลำเพิ่นค่ะ ผู้นี้เป็นเขยอ่อนตาพัฒนาลำเพิ่นผู้นี้เป็นลูกสาวหัวหน้า
ถือว่าเป็นการเว้าจากันเว้าความเก่าความหลังพอได้
พี่น้องเฮาฟัง
ผ่านไปทางสื่อ
มาจากต้นตอมาจากไสแม่นบ่
แม่น
เออต้นตอมาจากไสสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำเนิดมาจากไสเฮาจังเอ่อมาเขามาได้เอ่อมีซื้อมีเสียงเขาสู่มือนี้ตะกี้อ่อนตาพัฒนาเพิ่นก็บ่ธรรมดาเด้ค่ะ งานเต็มเดือนคือกันเด้
แต่สมัยตะกี้
ใช่
งานกฐิน
ลำมี
ว่าในก่อนครับ
ลำยำเว้น
ได้ได้
มีสี่สิบห้างาน
กลางคืนบ่ได้
แสดงว่าเดือนหนึ่งมี 30มื้อนี่
ได้รับสี่
ได้ล่ำสี่
สี่สิบห้างาน
กลางคืนกลางคืนเต็มแต่ว่าลำยำกลางเว้นเพราะว่าเวทีเพิ่นบ่บ่แม่นเวทีใหญ่เฮาก็เลยได้เล่นยามเว้น
จักดังบ่ดังครับต้นตอที่ที่มา
แต่ กี้มันเป็นมันเป็นเวทีของอ่ะ
ชาวบ้าน
เจ้าภาพ
โอ้
เวทีอยู่บ้านเจ้าภาพแม่บ่ได้เอาเวทีเฮาไปตั้งคือสมัย
ศิลปินคือไปง่าย
แม่น
ไปง่ายมากครับ
เราอีหยังกับบ่ทันได้ใหญ่ปานนี้
นี่แต่สิบยี่สิบคนเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าคนต้นๆนี่ละ
ก็เลยได้เล่นก็เลยได้เล่นยามกลางเว้น
เดือนหนึ่ง
คันแม่นจัง
สามสิบมื้อได้ล่ำ45งาน
ถ้าเขาเว้นมันขึ้นเนาะมันจะไปเด้
โอ้
ฉายาว่าอ่อนตาเข่าขอบ
เขาขอบ
แปลว่าหยังครับ
เข่าขอบนี่คือบ่ได้เกี่ยวเข่า
เกี่ยวแล้วรุ่นหมู่
เกี่ยวแล้วรุ่นหมู่เพราะว่าหยังมีแต่ไปลำ
บ่มีมือว่าง งานกฐินบ่มีมือว่าง
มีตั้งแต่ไปลำ
ย้อนว่าข้ายากข้ายากไปลำ
ไปล่ำ
แม่นลำเทิงกลางเว้น
บ่มีเวลาสิได้เกี่ยวข้าว
ลำเทิงกลางเว้นลำเทิงกลางคืนเพิ่นเลยตั้งฉายาให้ว่าอ่อนตาเข่าขอบ
<laughs> ป๊าดเด้เคยได้ยินบ่นี่
แล้วรุ่นหมู่
เอ้าอีหลีเด้
จนว่าเขาขอบจนว่าเขามุน
จนมาเป็นเดือนเนาะ
ต้องอธิบายอ่าผ่านสื่อให้เข้าใจเด้อคำว่าเข้าขอบแปลว่าหยังนี่ครับนี่ล่ะ
เกี่ยวเข่าเนาะ
เขาเกี่ยวล่าซ่าแล้วมันแดดแดดมันขาหลายแดดมัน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 เกินกำหนดมันหลายแดด
เอออ่อนตาเข่าขอบ คือลาซาบ่ได้เกี่ยว มันหลายแดด
มันเกินกำหนดที่เกี่ยว เพราะว่าเจ้าของเขานี่ค่าไปลำ
แม่ อ้าวเป็น
แม่น
โอ
ค่าไป้รับก็เลยบ่ได้เกี่ยวจากกำหนด ที่ว่าเราเคยเกี่ยวแล้วง่ายๆ
มันก็สิแม่นแหล้วเดือนหนึ่ง45งานเนาะ
แม่น งานอยู่เนี่ย
ว่าเป็นเดือนพุ่นแล้วแต่สิเกี่ยวเนาะเนาะแม่เนาะ
ป๊าด
บุญกฐินสามสิบมือมีสามสิบหาเอามีสี่สิบหางานกันมึง
ป๊าด
ว้ายบ่ธรรมดาแล้ว
ก็ย้อนสาวน้อยเพชรแพงได้บุญบารมี
ทั้งกลางเว้นทั้งกลางคืน
คือจัง
ไปนำมานำล่ะแหม
คือจังสาวน้อยอยู่ซุมื้อเนี่ยแต่กี้พัฒนาลำอ่อนตาพัฒนาลำเพิ่นซุมื้อนี่แต่กี้นั่นเกี่ยวเป็นเดือนคือกันลำเป็นเดือนคือกัน
สำคักคักคือกับสาวหน่อยเนี่ยสาวหน่อยยังงักไปก็หัวหน้าเก่าเก่าวันเตีย
แม่นแม่นแม่น เป็นเดือน เป็นเดือนเป็นเดือนคือกันค่ะว่าแค่ช่วงอันเข้ากับกระดังเนาะ
ครับ
สมัยนั้นสสมัยนั้น
เรื่องหยังก็เอออ่าลำที่แรกแม่อันอ่อนตาแม่หงทอง
หงทอง หงทอง
หงทองสนองกรรมเนาะเราเป็นนางเอก
เออ
อัน
สมัยคาตัว10บาท
บ่ได้ทุกแนวเด้ทั้งนักร้องก็ได้อยู่ในนี้
เด้อ
โอ
หางเครื่องก็อยู่
เป็นแม่พญา
้
นี่แม่พญาก็อยู่นี่นางเอกก็อยู่นี่
มีผู้หญิง
เป็นบ่
ตั้งแต่
ผู้หญิงสี่คนหาคน
ได้ได้ตกลงก็เป็นตลก
ค่ะตั้งแต่รุ่นนั้นแม่แม่สุภาพว่าท่านมาค่ะแม่สุภาพเป็นรุ่นน้องเพิ่นเอ่อสมสมัยแรกๆสมัยเพิ่นดังๆนั่นแม่สุภาพก็มาทีหลังเป็นรุ่นน้อง อันนี้เพิ่นเป็นรุ่นพี่เพิ่นรับเป็นนางเอกอุ้ยหลายเรื่องหงหงทองสนองกรรมเราเรื่องหยังอีก
เรื่องนั่งนกย่างขาว
นางนกกระย่างขาว
ชื่อว่านี่ครับบอกความเก่าความหลังนะครับ
อันใดอีก
ของคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านออก
คุณป้าแล้วก็
หลายเรื่อง
มันมันหลายสมัยเนาะลาง
ลุง
โดนแล้วมันโดนแล้วตั้งสี่สิบกว่าปีแล้วสี่สิบห้าสิบปีแล้ว
เที่ยมันก็จื้อ ลางเที่ยมันก็จื้อบ่ได้ลางเที่ยแม่สุภาพจื้อบ่ได้
ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีที่มาที่ไปเนาะคุณแม่เนาะมีต้นทาง
อันนี้เฮาเว้าคร่าวๆค่ะพี่น้องค่ะ
ถือว่า มาหากันมาพ้อกัน
จ้า
ก็เลยได้โซได้เว้าผ่านทางคลิปทางสื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้
อ่า ค่ะ ก็คือคือคือบ่ถิ่มอันนี้เพิ่นเป็นเอื้อยเป็นชายส่ำว่าเป็นพ่อกับแม่นั่นล่ะ
ได้ทราบนะครับ ครับ
คือเป็นงานน้อยงานใหญ่งานบุญงานบวชอิหยังซุมื้อนี่ก็คือบ่ถิ่มเฮาก็หาเพิ่นตลอด อืมเพิ่นก็ไปซอยตลอด
มันมันมีความผูกพันเป็นเคยทุกข์เคยยากนำกัน
คือว่า ความด้วยรักและผูกพัน
จ้า
มันเลยผูกพันกันมาแต่พุ่นเลย
ลิโตนศาสตร์กันย่ำไปน้ำหมอลำ
แม่นแม่น
ลิโตนศาสตร์
คือตื้นลึกหนาบางเฮาฮู้กันเนาะ
เออแม่น
ฮู้ว่าซุแนวซ้ำก็ซ้ำเอื้อยซ้ำแม่คักๆล่ะผู้นี้ก็ซ้ำพ่อซ้ำอ้าย
แต่ว่าพอสงกรานต์นี่เป็นจังซี่เด้เราสิแสดงให้ให้ถึงพริกถึงขิงเลยเด้
อืม
คือคือเวลาบทร้องไห้นี่เราก็ต้องให้ให้สมจริงสมจัง เวลาหัวเราะก็ให้หัวเราะอีหลี เวลาดีใจก็แสดงความดีใจแบบแบบธรรมชาติเลยแบบอีหลีเลยให้นี่จนว่าสะอื้นเด้ถ้าบ่ให้นี่กลับเข้ามาถึงเราด่าโลด
อินในบท
สมบทบาทมันสมบทบาทเออ
อันนี้คือเราบอกแม่ไข่ว่าเป็นนางเอกเป็นตัวใดก็ตามให้แสดงถึงพริกถึงขิงให้สมบทบาท ตัวร้ายก็ต้องเป็นตัวร้ายตัวเอกก็ต้องเป็นตัวเอกแม่นบ่
จ้า แม่น
คือผู้นั้นเราด่าผู้นี้เราบอกผู้นี้
เอาตั้งแต่พอสงกรานต์เด้ออันยังจำได้ว่าตอนตอนเป็นล่ำออกมาเรื่องเรื่องหงส์ทองสนองกรรมนี่ พอสงกรานต์เราสิไปเราเราสิรับหน้าที่ไปไปป่าไปหาฟืนแต่ว่าเราสามารถนี่สิแบกกองฟืนแบกอีหลีมาแล้วก็พาคนยาง
เราไปเราไปหาแบกของขึ้น
สมบทบาทอีก
ยางพามา สมบทบาท
สมบทบาท
จนเรากับคนทั้งหลายประทับใจคนนี่ปลื้มใจหลายมันก็เฮ้กันเลยมัน เพราะว่าได้บรรยากาศแบกฟืนเต็มม่อนแบกหน่อยๆมันก็โดนสองโดนไปเนาะ
แบบ
รวมหัวคนเนี้ย
จักเรา จักเราไปหาเอาใส่
ตอนไปหาเพื่อน
จักเล่าไปหาไปแต่
เตรียมไปแล้ว
จักเราไปหาไปตาใส่
แต่กับเว้นคือสงสัยจะหาเตรียมไปเตรียมเว้นแล้วไป
นี่แหละครับก็คือหลาย ๆ บรรยากาศที่
มีมือหนึ่งนะอันเออพอดีละว่าสันว่า
คุณแม่สุภาพนะครับก็ได้มา
หงทอง อัน
เว้ามาจา
อ้ายมิตร
กับคุณป้าป้าไข่กับลุงโชคนะครับ
เราไปหา ไอ้มิตรใช้ปัญญานี่เราไปหา หาแหย่มาปนมาสั่นนึกว่ามันสิว่าเล่นๆเนาะใส่ลานมิตรจะใส่ลานแง่จกหน่วยมามันแง่อีหลี <laughs> โอ้ยก็หลงห้องมักเสนอเสนอแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นเอามาแต่ใส่สมบทสมบัติอีหลี
นี่ก็สิไปหาไว้ตะเวนแม่นบ่เออไปฮอดบ้านลำก็สิไปหาไว้แม่นบ่นะอืมเอาพี่น้องให้ผู้ใหญ่บ้านคุยนำแห
เออหาไปแต่เว้น เออ จ้าจ้า
ถือว่าเป็นการคุยจาเป็นการเว้านัวหัวม่วนกันเนาะคุณป้า
น่
จ้าจ้าจ้าบอกความเก่า
เนาะเว้าความเก่าความหลัง ครับบัดนี้ก็
บอกความเก่า
สิได้เวลาก็ช่วงท้ายแล้วก็บัดนี้ก็สิได้ไปทำภารกิจต่อพาคุณแม่ไป
เอาก็เอาก็สิลาลากราบนมัสการหลวงพ่อลาแม่ไข่
นะครับ ครับ ครับ
ลาแม่สู
ครับ เอาโชคดีครับ หาเงินก็คล่องตลอดที่ไม่ได้ทางตลอดปลอดภัย
ให้ผ่านโควิด ลุล่วงเด้อ
สา
ให้ได้มีโชคมีลาภเข้ามาใหม่
คือกันล่ะครับ คุณป้าครับ
ผ่าน
ขอบคุณหลาย
ผ่าน
ๆ ครับสุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้าผ่านวิกฤตนี้ให้ได้
ค่ะให้ได้ออกงานให้ได้ไปหาเงินแสนเงิน
ครับผม
จ้า
ล้านหลายๆล้าน
ครับผม
จ้าให้มาได้หลายๆล้าน
ร่ำรวยก็สิได้มากินมาทานคือเก่าล่ะเนาะแม่เนาะ
จ้าเป็นคนบำรุงพุทธศาสนาบ่เคยถิ่มเคยปาจักเทื่อ
ค่ะ สาธุสาธุสาธุ
จ้า บ่เคยลืมหลวงพ่อ
มันมานร่ำรวยบ่ค่ะบ่
บ่เคยลืมวัด
เอาเอาหลวงพ่อข่อยเนาะหลวงพ่อข่อยเนาะ
มันบ่มีหรอกหลานมันบ่มีหรอก